สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ วันนี้จะมาซ่อมไฟฉาย OSUKA ไม่ติดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น OCL สามศูนย์สาม นะครับ เจ้าของเขามีตัวเดียวเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตรงไหน เพราะว่ามันถอดแยกส่วนกันได้นะครับ อาการนี้จะง่ายมากเลย ถ้ามีสองตัวขึ้นไป หมายถึงว่ามีด้ามสองชุดเลย หรือชุดเดียวก็ได้ครับ แค่มีสองหัวเนาะ แล้วก็มาเช็คเลยว่าเป็นที่อะไรเนาะ แบตเต็มปกตินะ เป็นแบตห้าแอมป์ อันนี้ไม่ติด เราลองเปลี่ยนหัวดีกว่า อ่า หัวนี้ ของผมเอง ใส่ไป อ้าว ติด แสดงว่าตัดปัญหาเลยครับ ด้ามไม่เสียนะ ในด้ามจะมีชุด driver คุมกระแสอยู่ แล้วก็สวิตช์ที่มันจะเสียได้ หรือถ้ามีตัวเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็มีมิเตอร์นะครับ มันสามารถวัดไฟตรงนี้ได้เนาะ ไฟมันจะออกมาเท่ากับโวลต์แบตเลยประมาณ ยี่สิบ โวลต์เท่าแบตเต็ม เนี่ยรูเนี่ยจิ้มได้เลย ครับผม จิ้มได้แบบนี้เลยนะ เปิดดู อ่า โวลต์จะเท่าแบตเตอรี่นะครับ ข้างบนจะเป็นขั้วลบนะครับ ล่างเป็นบวก ตอนนี้ผมสลับกันอยู่เนาะ อ่า ปรับเบอร์ แต่ละเบอร์นะครับ มันก็จะวนเท่าเดิม แล้วความสว่างมันลดลงได้ไง ผมเพิ่มเติมเป็นความรู้นะครับ แอล อี ดี เขาจะไม่มองที่โวลต์นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมองที่กระแสนะครับ ในการปรับแสง แอล อี ดี คือคุมกระแส โวลต์เท่าไหร่ไม่สนนะครับ ถ้ากระแสวิ่งผ่านเท่าเนี้ยมันก็สว่างเท่านี้ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเป็นที่หัวไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็มาแกะดูก็ถอดสกรูหัวแฉกสี่ตัวนะครับ แล้วก็ถอดได้เลย เป็นที่อะไรเอ่ย อ๋อ เห็นชัดเจนมาก <laughs> สายขาด โอเค มาถอดออกมาแบบนี้เลย บางที แอล อี ดี ขาดไปหนึ่งดวงนะครับ มันก็จะไม่ติดทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับ แต่ตรงนี้คือสายขาดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ คิดว่าติดชัวร์แน่นอน เขย่าหน่อย อ่ะ แน่น แล้วก็ใส่กาวหน่อย มาประกอบกับได้เลยนะครับ เนื่องจากขั้วมันเหมือนกันเนาะ มันไม่รู้ว่าอะไรอยู่บนล่างนะครับ ก็ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว บวกลบ บวกอยู่ด้านบน โอเค ก็จะอยู่ประมาณนี้
One, two, three.
อ่ะ ก่อนจะขันสกรูนะครับ เรามาลองใส่กันก่อนนะครับ ว่าติดไหม